สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับเกมวันนี้อยู่กับเกมนะครับกับรายการ ซี เอช เอ อี ที วี ใน Minecraft E Minecraft ครับ ผมได้แอบไปเล่นนอกนอกรอบมาครับ แล้วก็ได้สร้างบ้านใหม่อย่างนี้ครับ อืม มา เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยหนึ่งกดผิด ในวันนี้เราจะไปลงเหมืองกันครับ ผมก็ได้ครับของใหม่เยอะเลย อืม ของทั้งหมดนี่ของใหม่หมดเลย ผมค้าเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะ ก่อนผมจะมาถ่ายผมก็ทำนู่นทำนี่มั่งเงี้ย อืมของ ไม่รู้ผมจะข้ามมาที่ก่อนหลัง ผมไปตัดไม้มาส่วนหนึ่งแล้วผมก็จะไปลงเหมืองนะครับ นี่นะซัมบี้ตกไปแล้ว เอาแค่ต้นเดียวก็พอแล้ว อืม โอเคครับ มาเพื่อไม่ให้เสียเวลา ผมจะรีบตัดไม้ครับ โอเคต้นเดียวพอแล้ว มาไปหาเหมืองกัน อุ้ย ชิปเปอร์ เดี๋ยวผมจะเลาะไปครับ อย่าให้มันเห็น โอ้ยแล้วมันจะเป็นเรื่อง นี่ครับเหมือง ไม่ใช่ไม่มีท็อตอีก อัน อ่า นี่ไง ทาน ทานหนึ่งอันก็ยังดี ทานหนึ่งอันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย โอเคครับ กินนี่ก่อน อืม อะไร ผมโคตรระแวงเลยฮะ อืม โอเค แค่นี้ก็พอแล้ว มาขึ้นหนึ่งครับ ว่าเวลาผมลงมอด เวลา เวลา เวลาผมลงมอดแบบไม่เปิดมอดผมจะไม่ค่อยระแวงไงว่ามันไม่มีตัว creeper อย่างเงี้ยนะครับ มาตุ๋ยเรา นี่ผมโคตรระแวงเลย อืม อืม creeper ขึ้นฝั่งละ อือหือปวดหัวตรงเนี้ยแหละ ผ่านหน้าข้าวผม ใน อี พี นี้ เราจะมาทำอะไรดี อืม ทำ ทำโลกให้พวกวงพวกวัว ทำฟงทำฟาร์มสัตว์ แต่ผมจะไม่วางโลกครับ ผมจะทำให้มันเกิดเองครับ อืม โอเค มา คุณทำไมคุณผู้ชม คุณผู้ชมอาจจะงงว่าทำไมผมถ่ายไม่ถึงหกนาที ถ่ายสูงสุดแค่ห้านาที ว่าเมมผมจะลงไม่ได้ครับ พอลงแล้วมันจะช้า มันเสียเวลาต่อการลงคลิปแต่ละครั้งครับ มา หยิบข้าวมา อุ๊ แบตผมจะหมดละ อืม ไม่นะครับ มาผมไปผสมพันธุ์ให้พวกแกะพวกวัวก่อน รอให้มันขึ้นฟาง โอเค มา แล้วก็ให้มันได้ปี้กัน แล้วก็วิ่งไปไกล โอ้มีแกะอยู่ มีแกะเกิดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผม อี พี นี้ผมก็จะมาสำรวจพื้นที่แถวนี้ครับ เผื่อจะมีพื้นที่ดีๆ ข้าวให้แกะกิน โอเคครับ สำรวจแถวเนี้ย โอ้ เจอหมู่บ้านครับ เย้ อืม โอเค เราไปสำรวจของหมู่บ้านกลับบ้านเลยครับ อุ้ย เจอฟักทองด้วย ถ้าไม่แน่ผมก็จะอาจจะย้ายบ้านมาแถวๆนี้ก็ได้ ไม่แน่นะ อืม มามามา บ้านหลังนี้แหละคือบ้านสวรรค์ของผม คุณผู้ชมอาจงงว่าทำไมผมไม่ขุดแบบพวกแครอทแครอทแครอทไปเงี้ย คือผมไม่อยากขุดครับ คุณผู้ชมรู้แต่ของตามนี้ครับ อืม เก็บ ปลากลับบ้านกัน งั้นผมขอตัดคลิปเพื่อให้การ โอเคครับ ว่าผมได้ไปเจออีกหมู่บ้านหนึ่งครับ แล้วผมก็จะรีบปิดคลิปครับว่าผมต้องรีบไปแล้วครับ โอเคครับมันฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามปุ่มสีแดง นะครับ สวัสดีครับ